นบ้านเดียวก็คือแต่บ้นาหรอโตกตงแท่งๆชื่อับอมือแท่แท่กีเคยผลิตมาจากแต่มาจากปัตถุเป็นโลหะเมืนลาเออปนกับเล็กปนกับเป็นอลูมิเนียมเป็นแท่ท่ซึ่งเลยเกยจังเราเมือแท่ Nhân đại cầu đông kì Từ A A Mạc A Tinh A Mạc Chân A Mạc Đất A Mạc Thần thằng Thần thằng thần bất thần quân Từ A à, Hiểu Chứ không có tốt lâu cầu đông Cầu đông kì Cầu mơn A Sĩ lập Vã à A à, Bình Mân Thân Tông Tri Phương Vương Đích Để Nguồn Sư lưng ในการจัดงานบุญขอ,องชาวขมุนที่นี้ก็คือตัดขมุนรอกขมุนรอกอี่นี่คือในการโกงการวันนี่จะเป็นเครื่องเคียงมากกว่าอาจจะจะเซลประดาบกระดาเ,าเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของสันเทาขมุนแต่เยอะเราคือเราเมื่ไหวลางเอ่ไหวลางไหวลางนี่มาเข้ามาเกี่ยกัน รถประยุกต์แตงเหล่าคนเกิดอาซีซันคนก็บเลียเนาะอ่อาเป็นก้อนที่จะเปิดพิธีเป็นทางการต้องอาดกตั้มกระตองเป็นการแห่ขบวนพูดเท้าสู่วงพิธีการจัดงานอาเทตาจัวตัเจวยะจัวมาจัวยงเออ้ารสนธิวาสัง เวลาหล้ยอินไซด์เวลานาที่เกินเกเพื่อนแล้วเนาะก็ค่อนข้างใกล้เวลาก็ดีเดี๋ยวพอแล้วการตั้งกลองออทาเตตาไก่อนกอนแห่เ้อแล้วก็ทักส่วนยงมาบ่สนที่กํายักตาสันจงดอกีกํายันเลยจงกีล่ะจุดเ็เรเรียบร้อยพอกําเป็นตกี้ก็บ่ได้คณะประธานพิธีอความร่วมม้มยมบสนก่อนแน

ยจะตกในทายเดือนซองหรือว่ากลางเดือนซาประมาณนี้ก็อีกตามมือนี้เนาะอ่าเกิดถึงซึ่งได้ซึบทอดอริยะไดรวมแจ้งตาบบรรณาในกุกเข้าง้อมูลเกิมาจากทางบ้านตนลูกทางคุ้มนลูกทาคุ้มพาคคตานึงอ่าการเท่อกี้อ่ากก็เมื่อการสะเริสลองอ่าพดนํามังตั้งเมตรอเป็นการสงทาีเก่ยตนฮักปีใหม่อ่าเป็นการสรุป Ng thím để các cái cụ làm thật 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 cả thật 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 อาในการตัง้งเมฆกระสินเอ้ยบุญเทีนสูงเอ้ยซึ่งคนอังพยินอยู่สันห้าคอเทพดาอยู่สันซี่มาสวยอ่าเป็นป้าเป็นคนมาปั้นไทยเพื่อเข้าสูท่ทางการเลิกเี่กี้กำลักระโองมาจากก่อนลูกเนี่ยซ่งทอนมาจากซึ่ง

พื้นเมืองประเทศหนึ่งเตะไซในการบนซึ่อเรื่องเริงในการเตะบุญเกลืองทองตนลูกจะเคยื่าบุญเกลืองทองจากพม่าบุญเตะนึ่งกับพม่าบุญกระในการประการซึ่งทอดต้นลูกยูนจะเกลื่าบุญเกลื่องทองบุญตั้มเกลตองทองทอดปัจจุบันนี้กาไลลอยลายพันปีซึ่งบอสามารถจะสจะคาดเดาได้บาได้จากรอยปี อันนี้เป็นศิลปะวรรณคดีมาจากคุ้มจ้องสิบทอดมาจากธรรมบกกระเจ้านกคุ้มพูนยังใส่อันนี้มันก็แสดงเป็นศิลปะวรรณคดีอันนึง่งที่ประกอบเข้าในการมวลสื่อลื่องหนึ่งที่หนึ่งจะจัดเทนึงเป็นงานบุญอ่า บุญตั้เกลาตองแต่เมื่อบุญเกลาตองมันยอะหมกกดกระจออจะแ่งในเมื่อเวลาเริ่มเร่โฮูเป็นการพดนมังตังนมเมโทรเออกมารอดอนสู่การทำการพาเลาะวนกระทืบระดูการอนเกิดฮ่บเพศท่าพ้นเลยนะ ซึ่งพอดกันมา,มาแล้วตัวคนเสืนคนเป็นศิลปะวรรณคดีอันเลิะเปลี้ยต่อจกนี้และเราศิลปะวรรณคดีที่อันจบงานต้อควรจะซื้อพอดศึกษาให้ลุนลูกลุนลานลุนเจริญก่อนเควนได้เป็นก่อนก็นอยู่คู่กับประชาชนชาวบ้านาตาตลอดไป สาดนตรีเมืองของสุพรรณุอออีอัอเป็นประเด็นสรอรอดเบอร์กิดีอนเจีวันกอนแดงอ้วนกลมบอมเจอ่อไทีงเพลงดีกเปียนี่กระตากุงตนาพุองส่งประเด็นสุนนดฮอตทำโมกขจ,จูด ก็ประกอบประสานเสียงกับติตรงคุ้มสองอาจจะเป็นดนตรีพื้นเมืองประเภทนหนึ่งที่อยู่คู่กับสาบานาคุ้มสองซึ่งใน้ซึนทอดกันมาจจะทางคุมม้มบุกจอ ี้เป็นกันกระจายทางคุ้มสามซึ่งได้สืบทอดกันมาแต่โบหาณนับแต่สมัยอดสมัยปัจจุบันนี้อากระดองก็คุ้มสามนี่กันการตั้งกองตองนี้ตั้มริดทองปั้นทีนีของคุ้มสามสืบทอดแต่คนเหมือนจูริีนอจะเมืย์ยำหน่พูดยำหน่อจนมอลล้างสุดท้าย Silmol Hood. Apa pwede sila pa manakali. ก่มนี่บานตอนเคยเคนได้ซื้อโทษกันมาแต่ผู้หานาการล่างที่สักเขาให้แล้วเขาจะเออตัดไหม่เห็ดเก่งนี้ตีแล้วก็แเให้ยหักกลับมาหอดบ้านอ๋ออาเป็นการมาสานผูกเด็บเครื่องเก่ากับเป็นระยะเครื่องเก่า คเียวากัมเบียบักว่าของตี่กแส่นกสาวอ่อจะมา,า,มมมาต้ององแส่สะ,ะ,แสแะสาวก็จะมามาจากหลายภาคส่วนพี่น้องเลยแต่มาจากทั้งบา้นานนะคเปือนะครับใต้แด่อมาจากทั้งอ่าพัดาคุ้มเืคุ้สองสา่แน่มาจากตะกมันซิในไก่เบี้ยมจากหาเข้าใจเข้าใจพีนนพนน่น้องสอานีใพัดอ่มีอาุพันเยืนอนความเจ็บฮาไกลความไขรดี ไปกันไปส่งเดลาร์ฮาว่าท่านไดเกินการสลักเกนขกาไถ่ายไก่ปืนกา้พิจาคณาหลายๆก็นับไหลมานเฮมาเอาคนที่ต่วเสริมสลองพี่น้องเป็นปุ่นเด็กมแล้วว่านะพี่น้องของัาพุเฮาวรทานโอยจะขึ้นจากจักัประธนที่รักเกับการแต่ละว่าแต่ละพวกเาตอนจะได้เสตเซกนรวาลตดอันกันเต็มทีเอาบประาการเนา กสตรีกาศเรัดรา่กาดเอ่อเป็นปกันต์คนสจะเป็นธรรมดานี้เลยนะไมเป็นหุดนหอมไม่โอ้จะเป็นปีนี้ปีแท้มา่าับเรืองเอ่อที่เราจะพระกอบคนกาบสาวเอมาจากสุดึ้งมาจากสาวนี้พระธาตุพระัาตุสมซับุนสนา ดูจไหมกูดูโบ <c oughs> ราณพอนกูบอ i <laughs>